บ้านสองปีนะครับ ถ้าถ้าตามสองปีกว่านะครับ ของที่คุณพี่แกบอกนะครับ เราดูได้เลยนะครับว่าสภาพบ้านแล้วก็สีบ้านตามที่ผมบอกนะครับ ก็ยัง
สร้าง
ดูเหมือนอ่าแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นตนะครับ
เจ็ด
เนี่ยตามสภาพนี้เลยนะครับ
ตอนมาได้ที่
ก็คืออยู่
พี่เลยไม่รู้ว่า
ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขจริงๆ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
พี่สมบัติครับ
พี่สมบัตินะครับ พี่สมบัติครับ เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ
อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ตรงนี้เขาเรียก
อ่าเทศบาลตำบลมะขามคู่
อ๋อเทศบาลตำบลมะขามคู่
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งนะครับ อ่า เราคงจำกันได้นะครับ นี่คือคุณลูกค้า VIP นะครับ ที่เคยบอกนะครับ นี่บ้านเราก็ติดตั้งมา
สองปีแล้วสองปีกว่าแล้ว
สองปีแล้วนะครับ อ่าสองปีแล้วเนาะอุ้ยเร็วเลย
เดือนกันยาสองปีกว่าละ
สองปีกว่าแล้ว
สองปีห้าเดือน
อืมสองปีห้าเดือนสองปีห้าเดือนแล้วนะครับ คุณลูกค้าบ้านนี้นะครับ ของคุณพี่สมัครเนาะ
พี่สมบัติพี่สมบัติ
นะครับอ่า แล้วก็เป็นคลิปที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็มีลูกค้าติดตามมาดูเยอะเลย
มาดูดู เยอะเลย
นะครับ เยอะเลยแล้วก็ติดตามซื้อบ้านหลายคนเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับ ได้มาเยี่ยมนะครับ ก็เลยมาทักทายแล้วก็สวัสดีนะครับ
อ่า
<laughs> นี่เลยนะครับดูนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่คิดว่าเออบ้านสองปีจะเป็นสภาพยังไง นี่เลยนะครับนะครับเนาะ
ใช่
นะครับอ่า
ยังดียังดีอยู่เลยไม่มีอะไรที่ชำรุดเลยอะค่ะ
ครับ
ทุกอย่างโอเคหมดเลย
แล้วก็พักผ่อนนอนหลับสบาย
โอ้โห ถูกหวยยี่สิบงวด
ถูกหัวยี่สิบงวด <laughs> อันนี้แอบกระซิบนะครับ
เรื่องจริงเรื่องจริงเลยนะตั้งแต่ได้ว่าหลังนี้มาถูกหวยยี่สิบงวดติดเลยนั่นไงบ้านครับบ้านคุณ
เรื่องจริงเลย โอ้ นั่นไง เอาขนลุกเลยครับ
เอาเรื่องจริงเลยนะ
มีลูกค้าหลายคน
อ่า
หลายคนอันนี้ อันนี้ไม่ได้พูดว่ายังไงนะครับ แต่เป็นความเชื่อเนาะ
แม้กระทั่งถุงปุ๋ยถุงทรายอะไรเงี้ยเจอก็เลขก็ออกอ่ะอืมมันบอกสุดย้อดมากเลย
นะครับ เลอโอ บ้านเลขที่ก็
โอ้โหบริที่นี่รอมากเลยเจ็ดสี่เต็มเต็มเลยค่ะ
เจ็ดสีเต็มๆเลย
ใช่
เออเห็นไหม
บ้านเลขที่ทำบุญวันที่
ครับ
อ่าเดือนมกราหวยออกมกราวันที่สิบเจ็ด
อืม ครับ
ได้บ้านเลขที่วันที่สิบหกมกราสามเจ็ดสี่เจ็ดสี่มาเต็มเต็มๆงวดนั้นเลย
อ๋อ
รออยู่
ครับ รออยู่ นี่แหละครับสำหรับอ่า
ทุกอย่าง
นี่คือความเชื่อเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าเราจะไปกลัวว่าอย่างเดียวว่าเป็นไม้เก่า
โอ้ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
อ่า
บ้านค้ำบ้านคุณจริง ๆ เลย
มันคำมันคูณนะครับ
ใช่
เนี่ยผมได้ยินลูกค้าหลายคนแล้วนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะถือทิฏฐิแต่ว่าอุ้ยมีผีไหม
ไม่มีไม่มีเลย
อ่า
โอ้โห ดีมากเลย
บ้านไม้เก่ามีผีไหม
ไม่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับ
สุดยอดมากเลย
ถ้าเราทำดีเขาก็ให้โชคเรา
ใช่โอ้คือ
ครับ
ตอนที่ได้บ้านมานะ คือพี่นอนอยู่ที่นี่นะ
ครับ
อุ้ยขนลุก
คนลุก
เดินมานะคือมายิ้มมายืนแล้วแบบใส่ชุดไทยสวยมากแล้วมายิ้มน่ะพี่ความรู้สึกว่าในความรู้สึกที่เห็นนะ
ครับ อ่า ชุดชุดสีเขียวไหม
ใช่ค่ะ
นั่นไงเห็นไหม
เดินยิ้มแล้วมีความรู้สึกว่าเขามาดีอุ้ยขนลุกเลยเขามาดีมีความรู้สึกว่ามันอิ่มใจอ่ะ
ครับ อ่า อื
อืมตั้งแต่นั้นมาก็ถูกไว้ตลอดเลย
ม โอ้ เนี่ยครับ
นี่คือเรื่องจริงเลย
นี่คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ไม่ได้เตรียมกันนะครับเนาะอันนี้คือ
ใช่ใช่เรื่องจริงเลย
ครับก็คือว่าเป็นเป็นความเชื่อนะครับว่าอ่าบางทีมันก็ไม่ให้โชค
อ่า ใช
นะครับ อ่ย่าแต่คิดแต่ว่ามันจะมีเรื่องที่
ใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นผีอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ อันนั้นอันนั้น
คือเราเป็นคนชอบบ้านเรือนไทยอยู่แล้วไงมันเลยถึงว่าถูกโฉลกกับเราพอดีเลย
อืม ครับ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเราก็มีโชคขึ้น
อ่าทำอะไรทุกอย่างโอเคหมดเลยไงมันดีหมดเลยใช่ทุกอย่างชีวิตสุขภาพอะไรมันดีขึ้นเนี่ย
เรื่อยๆเลย โอเคหมดเลยอืม ครับ
จากแฟนที่เป็นเคยเป็นโรคเกาต์หรือไตก็แย่ตอนนี้
อ่า
ออกกำลังกายหน้าบ้านอะไรสุขภาพดีขึ้นเยอะเลยทุกอย่างมีความสุขกับบ้านอ่ะพอเข้ามาปั๊บมันมีความสุขมันเย็นอ่ะมันเย็นสบายใจหมดเลยมันหมดเลย
อ๋อ ครับ เย็น มันร่มรื่น อืมน่ะ
ก่อนเข้าบ้านปั๊บเนี่ยจะมานั่งตรงนี้ทุกครั้งก่อนนอนจะมานั่งตรงนี้มีความสุขว่ามันจะเย็นและลมเย็นมันสบายมันชื่นใจหมดเลยอย่างเงี้ยนี่คือความรู้สึกของเราที่มาอยู่ครั้งแรกเลย
ขนลุกเลยครับ อ่า ครับอ๋อ นี่คือ อืม ครับผม
นี่คือเรื่องจริงเลย
อ๋อ ก็เพราะว่าช่วงก่อนปีนั้นก็ว่าพี่สมัครไม่สบายเนาะเข้าโรงพยาบาล
ใช่ใช่ ใช่
อ่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้ดีสุดดีขึ้นมากเลยทุกอย่างเลย
อ๋อครับ
มันมีความสุขว่าเราสบายใจอ่ะเราสบายใจมันมีพลังอ่ะ
อืม ครับ อ่า อันนี้ฟังไว้นะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้มีเคสหนึ่งแล้วก็มีอีกหลายเคสมากนะครับ ลูกค้าผมเคยรีวิวมาว่า เออ มีโชคมีลาภถูกถูกเลขถูกหวยไปเลขที่อะไรเงี้ย มันก็เป็นปกติของเขาแต่ผมก็ไม่ได้ไป
ใช่ใช่ ทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันใช่
อ่าไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าขอยืนยันว่ามันเป็นความเชื่อ
อยู่ที่ความเชื่อ เป็นอ่าใช่ใช่ใช่
มันเป็นความเชื่อนะครับ ก็ขอ
ถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะเจ้าของบ้านยินดีตลอดเลยค่ะ
อ่าก็ก็คือเบอร์โทรฝากเบอร์โทรหน่อยครับเผื่อเขาอยากติดต่อ
เบอร์เบอร์เบอร์เดิมเลยค่ะคุณสมัครศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกเก้าห้า
หกเก้าห้า
สองหนึ่งสามเก้า
สองหนึ่งสามเก้า
เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
รับสายทุกครั้ง
รับสายทุกครั้งเวลานอนอย่าโทรมานะครับ
ยินดีต้อนรับ
เอาขอเวลาเวลากลางวันแล้วกันนะครับเวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ครับผม ใช่ถ้าเกิดจะมามาเที่ยวมาเยี่ยมชมก็โอเคนัดมาแล้วการโทรมาแจ้งล่วงหน้าแล้วกันนะคะยินดีให้ต้อนรับเสมอค่ะ
นะครับ ครับ ยินดีนะครับโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
อ่า โอเคอ๋อชัดเจนเลยนะครับแน่
ก็เนี่ยตอนนี้ก่อนที่จะได้บ้านเลขที่นะ
นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราเราดูกันโดยรอบนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ บ้านสองปีนะครับ ถ้าถ้าตามสองปีกว่านะครับ ของที่คุณพี่แกบอกนะครับ เราดูได้เลยนะครับ ว่าสภาพบ้านแล้วก็สีบ้านตามที่ผมบอกนะครับ ก็ยังดูเหมือนอ่าแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นตนะครับ เนี่ยตามสภาพนี้เลยนะครับ ก็คืออยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขจริง ๆ นะครับ ตามที่เพิ่นบอกนะครับ อันนี้เราก็ได้คำยืนยันนะครับจากอ่า คุณพี่ลูกค้านะครับ ที่ระยองนะครับ ส่วนต่อเติมด้านล่างหรือว่าด้านข้างอันนั้นก็คุณพี่กันทำเพิ่มเติมนะครับทำเพิ่มเติมของตัวบ้านขึ้นมานะครับ มีอะไรฝากติดตามนะครับ ทางโชคประยูนบ้านไม้เรือนไทยนะครับ ทางเพจนะครับ หรือติดต่อเบอร์โทรศัพท์ของผมโดยตรงเลยนะครับ ที่โทร 0 8 6 4 6 5 7 0 8 0 นะครับ ID Line ก็ใช้เบอร์โทรเลยนะครับ 0 8 6 465 7080 ครับผม ยินดีครับ